เตาปิ้งย่างแบบมีพัดลมและไม่มีพัดลมต่างกันยังไงลองดูคลิปนี้นะครับ วันนี้มีลูกค้ามาซื้อพร้อมกันสองตัวนะครับทั้งรุ่นมีพัดลมและไม่มีพัดลมนะครับ สำหรับตัวแรกนะฮะตัวนี้จะไม่มีพัดลมนะครับนี่ยี่ห้อพิกซันนะครับรุ่น เก้าสามสาม เอ็กซ์ แอล และตัวนี้นะฮะเป็นรุ่นที่มีพัดลมนะครับความแตกต่างของรุ่นที่มีพัดลมและไม่มีพัดลมก็คือตัวมีพัดลมเนี่ยลูกค้าต้องเสียบไฟฟ้าด้วยนะครับเสียบไฟฟ้าเพื่อเปิดพัดลมนะครับถ้าลูกค้าซื้อแบบตัวมีพัดลมต้องเปิดพัดลมตลอดเวลานะครับถ้าไม่เปิดพัดลมไฟจะไม่ร้อนนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นตัวที่ไม่มีพัดลมไม่มีพัดลมก็ใช้แก๊สอย่างเดียวนะครับเสียบแก๊สใช้เดียวอย่างเดียวใช้งานได้เลยนะครับนี่ เราก็จะมีวิธีสาธิตนะฮะวิธีการใช้งานถ้าลูกค้ามาซื้อนานๆเราก็จะสอนวิธีการต่อวิธีการจุดนะฮะวิธีการใช้งานเบื้องต้นนะครับ เราก็จะ test เครื่องให้ด้วยนะครับ test เครื่องให้เรียบร้อยตัวนี้จะเป็น แบบไม่มีพัดลมนะของยี่ห้อบิ๊กซันนะเราก็จะลองจน ไฟร้อนนะครับลองให้ลูกค้าดูลูกค้าวิธีการใช้งานนะเนี่ยวิธีการจุดนะครับ ไม่อันตรายนะครับเตาปิ้งย่างเนี่ยเหมือนเตาแก๊สในบ้านทั่วไปนะครับใช้งานใช้งาน ทั่วไปนะครับ ตัวนี้ยี่ห้อนาโนเทคมีพัดลมนะมีพัดลมก็ต้องเสียบไฟฟ้าเนี่ยปุ่มแดงๆก็คือตัวเปิดพัดลมนะฮะถ้าใช้งานตัวมีพัดลมเนี่ยลูกค้าต้องเปิดพัดลมตลอดนะครับถ้าไม่เปิดเนี่ยความร้อนจะกระจายไม่ทั่วถึงนะครับ สำหรับลูกค้าที่สนใจก็ติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับสวัสดีครับขอบคุณที่รับชมนะครับ